หนึ่งเรื่องนะคะที่รัฐบาลก็สนับสนุนนะคะโดยเฉพาะเรื่องของการที่จะขับเคลื่อนพลังงานที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมก็คือรถยนต์ไฮบริดนะคะ คือก่อนหน้านี้เนี่ยบอร์ด EV เขาไฟเขียวแล้วนะคะว่าจะลดภาษี ห้า ปี แล้วก็ล่าสุดก็มี สี่ เงื่อนไขที่ออกมานะคะเกี่ยวกับเรื่องของตัวรถยนต์ไฮบริดนะคะเรื่องนี้คุณนฤทธิ์ เทิดศิรศักดิ์ค่ะเลขาธิการคณะกรรมการส่งเสริมการลงทุนหรือว่า บี โอ ไอ ซึ่งพูดในฐานะกรรมการและเลขานุการคณะกรรมการนโยบายยานยนต์ไฟฟ้าแห่งชาติหรือว่าชื่อย่อก็คือบอร์ด EV นะคะบอกว่าที่ประชุมของบอร์ด EV ตอนนี้มีมติเห็นชอบแล้วนะคะสำหรับตัวมาตรการสนับสนุนการเปลี่ยนผ่านไปสู่อุตสาหกรรมยานยนต์ไฟฟ้าซึ่งจะปรับลดอัตราภาษีสรรพสามิตสำหรับรถยนต์นั่งและรถยนต์โดยสารขนาดที่นั่งไม่เกิน สิบ คนแบบไฮบริดหรือว่า เอช อี วี เพื่อที่จะสนับสนุนอุตสาหกรรมยานยนต์ให้เปลี่ยนผ่านไปสู่ยานยนต์ที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมและสอดรับกับทิศทางเทคโนโลยีสมัยใหม่และยังรักษาความสามารถในการแข่งขันให้กับอุตสาหกรรมยานยนต์ไทยในระยะยาวค่ะโดยจะมีทั้งหมด สี่ เงื่อนไขด้วยกันนะคะเงื่อนไขแรกก็คือการลดการปล่อยคาร์บอน สอง คือการลงทุนเพิ่มเติมสาม คือการใช้ชิ้นส่วนสำคัญในประเทศและสี่ก็คือการติดตั้งระบบความปลอดภัยของรถยนต์ค่ะโดยมาตรการสนับสนุนการผลิตรถยนต์ตัว เอช อี วี นี้นะคะจะปรับลดอัตราภาษีสรรพสามิตให้อยู่ระดับคงที่ในช่วงปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบเอ็ด จนถึง สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบห้า ค่ะจากเดิมเนี่ยภาษีจะขยับขึ้น สองเปอร์เซ็นต์ ทุกๆ สอง ปีซึ่งปัจจุบันนะคะจนถึง สามสิบเอ็ด ธันวาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จะเก็บภาษีสรรพสามิตอยู่ที่ แปดเปอร์เซ็นต์ สำหรับรถที่ปล่อยคาร์บอนเท่ากับหรือน้อยกว่า หนึ่งร้อย กิโลเมตรต่อ หนึ่งร้อย กรัมต่อกิโลเมตรนะคะแล้วก็ถ้าปล่อยนะคะหนึ่งร้อยหนึ่งถึงหนึ่งร้อยยี่สิบ กรัมต่อกิโลเมตรก็จะอยู่ที่ สิบหกเปอร์เซ็นต์ นี่คืออัตราเดิมนะคะที่จะขยับเพิ่มขึ้น สองเปอร์เซ็นต์ ทุกๆ สอง ปีแต่ว่ามาตรการนี้อย่างที่บอกไว้ก็คือจะปรับลดอัตราภาษีให้อยู่ระดับคงที่ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบเอ็ด ถึง สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบห้า นะคะนอกจากนี้นะคะบอร์ด EV ก็ยังสรุปผลของมาตรการส่งเสริมอุตสาหกรรมยานยนต์ไฟฟ้าของรัฐบาลด้วยนะคะซึ่งทาง บี โอ ไอ เนี่ยมีการอนุมัติให้ส่งเสริมการลงทุนในโครงการอุตสาหกรรมยานยนต์รถยนต์ไฟฟ้าทั้งการผลิตยานยนต์ บี อี วี ประเภทต่างๆแบตเตอรี่แล้วก็ชิ้นส่วนรวมถึงสถานีอัดประจุไฟฟ้ามูลค่าเงินลงทุนรวมแล้วเนี่ยนะคะประมาณสักกว่า แปดหมื่น ล้านบาทด้วยกันผ่านมาตรการ EV สามจุดศูนย์ แล้วก็ EV สามจุดห้า ค่ะซึ่งกรมสรรพสามิตระบุนะคะว่ามีผู้เข้าร่วมมาตรการทั้งหมด ยี่สิบสี่ แบรนด์ด้วยกันนะคะคิดเป็นจำนวนยานยนต์ทุกประเภทรวมกันถึงกว่า หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นแปดพัน คันค่ะ
นะครับเมื่อสักครู่พูดถึงเรื่องการเก็บภาษีสรรพสามิตนะครับปัจจุบันเขาจะเก็บผ่านสิ่งที่เรียกว่ามลภาวะที่ถูกปล่อยมาจากท่อไอเสียก็คือหน่วยเป็นกรัมต่อกิโลเมตรถามว่าแล้วแต่ก่อนมันเก็บยังไงเก็บตามขนาดเครื่องครับ
ค่ะ อ๋อ
เช่นต่ำกว่า หนึ่งพันห้าร้อย ซีซีเก็บเท่านี้นะครับเพราะเชื่อว่ายิ่งเครื่องเล็ก
อืม
ยิ่งปล่อยมลภาวะน้อยนะครับแต่ว่าต่อมาบอกไม่ใช่เครื่อง
อืม
สามพัน ซีซี ถ้าเกิดว่าคุณปล่อยมลภาวะน้อยคุณก็จะต้องจ่ายเงินน้อยลงไปด้วย
อา
ถ้าเกิดเครื่องคุณเล็กแต่ถ้าเกิดคุณสร้างมลภาวะเยอะคุณก็จ่ายเยอะก็เป็นการล้อไปกับ
ค่ะ
Green Economy เนี่ยแหละครับเพราะฉะนั้นเวลาที่ดูภาษีสรรพสามิตตอนนี้จะงงว่าทำไมอยู่ดีๆมาดูว่าเขาปล่อยคาร์บอนออกมากี่กรัม
อืม ค่ะ
ก็เป็นเหตุประการชนิดแหละครับ
อือฮึ
ฝากกด subscribe กดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งช่วยเตือนเพื่อไม่ให้พลาดทุกข่าวสารดีๆจาก The Standard Wealth กันนะครับ